สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป Menswear Shopping อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาดูหนึ่งแบรนด์ที่จริงๆเราเคยรีวิวกระเป๋าไปแล้ว เป็นแบรนด์ไทยที่ผมชื่นชอบแล้วก็ติดตามอยู่เป็นพิเศษ แล้วก็จริงๆ อยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะก็คือแบรนด์ Archive นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จักแบรนด์ Archive นะ Archive เป็นแบรนด์ไทยที่ผมรู้สึกว่าทำกระเป๋าทำเสื้อผ้าได้แบบ taste ดีมาก แล้วผมก็ชอบ ไอ จี feed เขามาก เพราะว่าถ่ายรูปสวย branding สวย เลือกวัสดุคุณภาพทุกอย่างดี ตัดเย็บทุกอย่างดี ราคาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะเขย่งนิดนึง แต่ว่าผมรู้สึกว่าคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่จ่ายไปมากๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาดูเพราะว่าเขาเปิด pop-up ใหม่ที่ Central ที่ Mega Bangna นะครับ อยู่ในห้าง Central Department Store นั่นแหละ ของที่เนี่ยมีให้เลือกเยอะมาก แทบจะทุกอย่างของร้านเขาที่มี จริงๆเขาขายในออนไลน์ซะเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากลองเนี่ยแวะมาลองได้ที่นี่นะครับ แล้วก็แวะมาดูสินค้าได้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นสินค้าใหม่ก็คือกระเป๋า briefcase ที่ชื่อรุ่นว่า Mayfair จริงๆแล้วคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวแบรนด์ไปเนี่ยเขามีกระเป๋าที่เป็นไนลอน ซึ่งใช้ไนลอนจากอิตาลีนะ ที่ชื่อว่า Hoxton ก็คือทรงนี้ แล้วก็ผมก็ได้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆ คุณภาพของไนลอน แล้วก็การตัดเย็บดีมาก เขาเล่นระหว่างไนลอนกับหนังนะครับ ที่เป็นตัวจับซีซั่นนี้ออกรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Mayfair เป็น briefcase ซึ่ง briefcase ตัวนี้จะต้องบอกว่าใส่โน้ตบุ๊กได้ถึง สิบหก นิ้วนะทุกคนแล้วก็จุมากๆ ดูความหนา แล้วก็ที่ผมชอบเลยก็คือความที่เป็นไนลอน แต่ว่ายังเป็นทรงก็คือมีความ sleek อยู่นะครับ แล้วก็ยังมีความเป็นทรงก็คือตั้งกับพื้นก็คือตั้งได้ ตั้งกับโต๊ะกับเก้าอี้ก็คือตั้งได้ ก็คือเป็นทรงไม่เสียทรงแน่นอน เดี๋ยวให้ดูข้างใน มีโลโก้แบรนด์ซิป สามารถใส่ของจุกจิกได้ สามารถเหน็บปากกาได้ แล้วก็ช่องใหญ่เนี้ยก็สามารถใส่เอกสารใส่พวกแฟ้มได้นะครับ อันนี้คือช่องแรกนะ และในช่องที่สองก็คือสามารถใส่อะไรได้อีกเยอะแยะเลย นี่มีช่องเล็กๆอีก นี่คือช่องที่เป็น sleeve ที่สามารถใส่แล็ปท็อปได้นะครับ ใส่ได้ถึง สิบหก นิ้วนะ แล็ปท็อป iPad ใส่ได้หมด มี dust bag ให้ด้วยนะครับ โอ้โห ผ้าคุณภาพดีมากนะ เป็นผ้าแล้วก็มีปั๊มโลโก้แบรนด์ด้วย ก็คือถ้าเกิดว่าใครซื้อกระเป๋าเนี่ย ได้ dust bag ไปเก็บได้แบบคุณภาพดีเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ด้านหลังมีเป็นกระดุมแม่เหล็กแป๊กด้วย แล้วก็ช่องนี้เนี่ย นอกจากว่าจะใส่ของได้นะถ้าเกิดว่าใครเดินทางเนี่ย ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเขาคิดมาดีมาก คือใส่ของได้ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดใครเดินทางอ่ะ ไม่ได้ใส่ของรูดข้างล่าง มันจะเป็นที่ที่แบบว่าสามารถสอดเข้ากับกระเป๋าเดินทางอ่ะ แล้วลากได้กระเป๋าไม่ร่วง ผมว่าเหมาะกับคนที่แบบเดินทางแล้วก็พกมือถือเหมาะมากนะครับ รุ่นนี้ นี่ใส่ของได้เยอะ ดีไซน์ก็คือเป็นแฟ้มเหมือนโลโก้เขานะครับเป็น signature ของเขาเลยก็คือรูปแฟ้ม รุ่น Mayfair นี้นะครับ ราคา แปดพัน ห้าร้อยเก้าสิบ ผมรู้สึกว่าคุ้มราคามาก เพราะว่ามันจุได้เยอะ แล้วมันก็ใช้ได้นาน อีกอย่างหนึ่งทรงไม่เสีย เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานนานมากแน่ๆนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ของกระเป๋าที่เขาเพิ่งออกนะครับ วางเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันมีเยอะมากนะจริงๆทุกคนกระเป๋าเขามีหลายทรงมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ ชื่อรุ่น Hampton แล้วก็เป็นไซส์ small นะครับ Hampton จริงๆมีสองไซส์ มีไซส์คลาสสิกที่จะใส่ของได้เยอะกว่า เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลัง แต่ว่าอันนี้คือไซส์ small ซึ่งจริงๆ อันนี้ก็สามารถใส่แล็ปท็อปแล้วก็สามารถใส่ iPad ได้แล้วเหมือนกันนะ ข้างในก็จะมีช่องเล็กๆ ก็คือเหมือนไอใบนั้นหารครึ่ง มีช่องเดียว แต่ว่าก็สามารถใส่ของได้จุอยู่ มีกระดุมแป๊กแม่เหล็ก มีช่องด้านหลังที่สามารถใส่พวกบัตรรถไฟฟ้า ใครเดินทาง ใส่ของจุกจิก ใส่กุญแจบ้าน ใส่อะไรเงี้ย ใส่ไว้ตรงนี้ได้ แต่ว่าจริงๆ ข้างในก็คือมีซิปเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ security ที่แน่นหนามากขึ้นนะ แต่ที่ผมชอบคืออีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยใส่กระติกน้ำได้ ผมเป็นคนที่แบบเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนจะชอบพกกระติกน้ำกินน้ำนะ เวลาเดินทางอะไรเงี้ย ก็สามารถใส่ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใส่กระติกน้ำเนี่ย สามารถใส่ร่มได้ ใครเดินทางแบบว่ารถไฟฟ้าบางวันฝนตกเงี้ย ใส่ร่มเหน็บตรงนี้ได้ อันนี้เป็นไซส์ small ของ Hampton นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็น signature ของเขาเมื่อกี้ผมลืมพูดไปในใบใหญ่ ก็คือเป็นเหมือนป้ายห้อย ซึ่งสามารถทำ initial ได้นะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครดูคลิปเราแคปรูปมาว่ามาจากคลิปเราสลักชื่อฟรี แล้วก็ซื้อ สอง ชิ้นได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ หมวกสีสวยมากทุกคน ถ้าเกิดว่ามาจากคลิปเราก็แคปรูปมาได้ ถ้าเกิดว่าใครซื้อสินค้าชิ้นอื่น สามารถซื้อหมวกได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองมาดูกันได้ ผมชอบสีส้มมากเลย เดี๋ยว match look ให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งตัว Mayfair เนี่ยครับทุกคนมีทั้งหมด สี่ สีนะครับ มีสีครีมตัดกับสีน้ำตาล มีสีดำที่เรารีวิวให้ดูไป แล้วก็มี olive แล้วก็มี navy นะครับ ลองมาดูกันได้นะทุกคน Archive เนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบแค่กระเป๋านะ เขามีเสื้อผ้าด้วย ซึ่งผมรู้สึกว่าคิดมาค่อนข้างดี ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะ ก็คือจะมี detail ของเสื้อเชิ้ตที่แบบว่าถอดปกได้ พอถอดปกก็จะเป็นเหมือนเสื้อคอจีน แต่ถ้าใส่ปกเข้ามาก็จะเป็น spread collar พวกเนื้อผ้ากับทรง cutting เนี่ยเขาก็เลือกได้ค่อนข้างมี detail เนี่ยทุกคนลองดู detail ใกล้ๆ สีขาวก็จะมีความแบบมองไกลๆเหมือนสีขาว plain ๆแต่มองใกล้ๆก็จะผ้าก็จะมี detail ของความแบบเล็กๆซ่อนอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆร้านดีกว่าว่ารวมๆเขามีอะไรบ้างเนาะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นปกแบบที่ผมพูดไปแหละ แล้วก็เป็น stripe ฟ้าขาว ซึ่งฟ้าเนี่ยก็จะมี detail ของผ้าเล็กๆอยู่ กระเป๋าก็จะมี detail ของที่เป็นรูปแฟ้มนะครับ เพื่อรู้ว่าเป็นแบรนด์นี้นะ แล้วก็อย่างกางเกงเนี่ยขายาวก็จะเป็นเอวสูง detail ก็เป็น belt ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบ detail ที่เป็น belt สามารถถอดได้ครับ ก็จะเป็นตรงนี้เป็นแถบยื่นออกมาแบบคลาสสิกคลาสสิกแบบที่เราชอบกัน ขาก็จะไม่ได้เล็กมากนะครับ ก็มีความ taper ลงมาประมาณหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เล็กผมว่ารู้สึกว่าทิ้ง space ให้ดูแบบมี space ให้ขาเราอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะ ซึ่งเสื้อเชิ้ตเนี่ยมีสีขาวมีสี stripe ฟ้าแล้วก็มีเป็นสีน้ำเงิน เสื้อเชิ้ตแขนสั้นก็ลายน่ารักเหมือนกันใครใส่วันหยุดผมว่าดีมากๆ ผมมีตัวนี้อยู่ใส่บ่อยมาก ส่วนขาสั้นเนี่ยสีขาวได้ใส่บ่อยมากแน่ทุกคนมีมีสีขาวมีสีเบจมีสีส้ม ซึ่งอันเนี้ยผมว่า season autumn winter เนี้ยส้ม เขียวน้ำเงินอย่างเงี้ยใส่ง่ายมากๆนะครับ ลองมาดูกันได้นะครับ ขาสั้นก็ดีเหมือนกันนะครับ ขาสั้นราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ส่วนเสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะครับ ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็มีสองลายแบบนี้นะครับ ผมว่าในทุกๆการเลือกผ้าของเขาอ่ะดูมี detail แล้วก็ดูแบบไม่ plain จนเกินไปนะ ดูมี detail แล้วก็ cutting ดีนะครับ ดีมากๆทุกคน อันนี้เป็นเสื้อผ้าของเขา จริงๆแล้วเขามีเสื้อยืดอีก เดี๋ยวพามาดู เสื้อยืดของเขามีสองแบบนะครับ มีแบบที่เป็นโลโก้แบรนด์แบบนี้ แล้วก็มีแบบที่เป็นแฟ้ม ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยก็เป็นกระเป๋าเสื้อแล้วเป็นแฟ้มอ่ะ ก็เก๋ๆนะครับ แล้วก็ผ้านุ่มมากทุกคน เสื้อยืดลองมาดูกันได้นะ มีสีดำ สี navy แล้วก็สีเขียว แล้วก็เสื้อคลุมสองตัวใหม่เป็น Harrington ผมชอบมากเลยมันเป็น Harrington แบบที่แบบมีความ modern นิดนึงทุกคน คือ Harrington เนี่ยปกติเราจะเห็นเป็นแขนจ้ำแล้วก็เป็นซิปใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยเขามาเปลี่ยนเป็นกระดุมแล้วก็แขนไม่จ้ำนะ เดี๋ยวผม match look ให้ดูด้วย ซึ่งเสื้อแจ็คเก็ต Harrington นะครับ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ ทุกคนลองมาดูได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Hoxton ก็คือเป็นรุ่นที่ขายดีของเขาล่าสุดนะครับ ที่ออกมาก็คือเป็นทรงแบบคล้ายๆโลโก้เขานะ เป็น tote แนวตั้ง ซึ่งผมรู้สึกว่า tote แนวตั้งเนี่ยมันใช้ง่ายอยู่แล้ว แทบไม่ต้องบอก แล้วผมชอบในความที่แบรนด์เขาอะคิดมาค่อนข้างดีก็คือถือก็ได้ ใครชอบสะพายไหล่อย่างเงี้ย ก็คือมีสายให้สะพายไหล่ได้ ซึ่งผมรู้สึกว่าการใช้งานมันแบบหลากหลายมากๆเนาะดีแล้วก็มีหลากหลายสีด้วย ถ้าเกิดว่ารุ่นนี้เนี่ยก็จะมีสีดำ มีสีเขียว มีสี navy มีสีเทา ซึ่งเป็นสีคอลเลกชันใหม่ ชอบสีนี้มาก ผมรู้สึกว่าสีเทาเขาอะเป็นสีเทาที่แบบไม่ได้อ่อนไปไม่ได้เข้มไป แล้วก็ตัวผ้าไนลอนเนี่ย match look ได้ง่ายนะ เดี๋ยวเรา match look ให้ดูกันด้วยนะ ผ้าไนลอนก็มาจากอิตาลี แล้วก็คุณภาพดีมากๆ ตัว Hoxton เนี้ยราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ซึ่งนอกจากรุ่นผ้าที่เป็นไนลอนนะ ผมพาไปดู canvas ซึ่งแบบมันเป็นคลาสสิกของเขาเลย ก็คือ Hampton รุ่นคลาสสิกเขาก็มีสีใหม่อีกเหมือนกันนะครับ มีสีเทา ผมรู้สึกว่าเขาเลือกคู่สีดีมากเลยอะสีเทาล้วน หรือว่าเป็นสีขาวดำอันเนี้ยชอบมาก ผ้า canvas เขาว่าหนาประมาณหนึ่งเพื่อที่จะว่าใช้แล้วเนี่ยมันยังตั้งแล้วยังเป็นทรงอยู่ แล้วก็ไม่เสียทรง แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยนานนะครับ แล้วก็สีเขาเนี่ยพอมันเป็นขาวอ่ะมันไม่ใช่ขาวแบบขาวจั๊วะทุกคนขาว off-white ที่พอแบบตัดกับดำก็เป็นขาวดำที่แบบผมว่าหรูหรา ถ้าเกิดว่าใครชอบสีขาวตัดดำแพนด้าอย่างเงี้ย work มากสวยมากนะครับทำดำล้วนก็มีสี maroon โทนม่วงอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับลองมาดูกันได้ผมว่าสวยทุกสีเลย แล้วก็จริงๆแล้วรุ่น two-tone เขาไม่ได้มีแค่ขาวดำนะครับ เดี๋ยวผมพาดูสีอื่นอีกนี่มีขาวเทากับขาวน้ำเงินเหมือนกันนะครับ ทั้งสองไซส์เนี่ยความแตกต่างระหว่างไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นี่คลาสสิกจะเป็นตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็น Small Hampton นะครับ ซึ่งรุ่นกับแบบเยอะมากตอนนี้ทุกคน แล้วก็ของที่สาขาเนี้ยเยอะมาก แล้ว two-tone เนี่ยมีสีส้มด้วย ขาวส้ม ส้มขาว สวยเลย ใครชอบสีสันหน่อยมีสีป๊อปเข้ามาในชุดทำให้ปกติถ้าเกิดว่าเราใส่ชุดสีพื้นเนี่ย เราไม่ได้มีสีสันมากเท่าไหร่ เรา add accessory ที่มีสีสันเพิ่มเข้ามาก็น่าสนใจเหมือนกัน ถ้างั้นเดี๋ยวอยากรู้ใช่ไหม match look ยังไง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมตามคอนเซปต์ของ Menswear Shopping เรา match look ให้ดูด้วย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะ match look อะไรได้บ้างจากเสื้อผ้ากับกระเป๋าจาก Archive นะครับ ไปไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนนี่คือลุคแรกของเรานะครับ ผม match look เป็นแบบว่าสบายๆ วันหยุดวันหยุดทุกคนอาจจะแบบใส่ของเยอะอะไรเงี้ยไปเที่ยวต่างจังหวัดใส่หมวกกันแดดนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลือกเป็นแบบมีสีส้มเข้ามาทำให้แบบว่าลุคดูแบบมีสีสันมากขึ้นนะครับ ใส่เสื้อยืดกับขาสั้นในวันหยุด แต่ว่าเราก็ยังสอดเสื้อเพื่อให้ดูแบบชิลๆใส่ผ้าใบชิลๆเพื่อใส่ของเยอะเราก็เลยเลือกเป็นแฮมตันนะครับใบนี้กระเป๋าไซส์ใหญ่แล้วก็ใส่ของได้จุประมาณนึง เราเลือกที่มันมีสีเบจเพื่อความชิลกับสีส้มเพื่อลิงก์กับหมวกนิดนึงนะครับ จริงๆ รุ่นขายดีของเขาคือแฮมตันนี่แหละ แล้วก็เป็นรุ่นแบบกึ่งๆ จะเป็น signature ของเขาแล้ว จริงๆมี สองไซส์นะ อันนี้ไซส์ใหญ่แล้วก็จริงๆมีไซส์เล็กกว่านี้อีกหน่อย ใส่ของได้จุมากๆนะทุกคนแล้วข้างในก็มีกระเป๋า ตรงนี้สามารถใส่ขวดน้ำได้ ตรงนี้ก็สามารถใส่พวกกุญแจหรือว่า accessory เล็กๆได้เพื่อให้ไม่หล่นหาย แล้วก็ตรงนี้ใส่คอมได้นะครับ มีซิปอีก ข้างหลังก็มีช่องอีก detail เสื้อยืดนะครับ ก็จริงๆจะเป็นกระเป๋า ซึ่งก็เป็นโลโก้เขาเป็นรูปแฟ้มแบบนี้นะครับ จริงๆเขามีเสื้อยืดสองแบบมีแบบที่เป็นโลโก้กับแบบที่เป็นแฟ้มควรลองเลือกดูได้นะ ส่วนกางเกงขาสั้นก็เป็นแบบว่ามี side adjuster แบบนี้ แล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นแบบจีบ นี่แหละครับลุคแรกของเราวันนี้ เดี๋ยวไปดูลุคสองกันครับ อ่าโอเคครับทุกคน อันนี้ลุคที่สองนะ เป็นตัว Hoxton Tote เป็นไนลอนจากอิตาลีนะครับ อันนี้ผมเคยรีวิวไปในคลิปที่แล้วแล้วทุกคนไปดูรีวิวกันเพิ่มได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นสีใหม่ของซีซั่นนี้นะ Autumn Winter เป็นสีเทา ผมรู้สึกว่าเฉดเทาเขาว่าดีมากเลย คือมันไม่อ่อนเกินไป มันไม่เข้มเกินไป มันยังดูมีมิติอยู่ แล้วมันก็แบบเล่นแสงสวยนะครับ อันนี้ก็จริงๆเหมาะกับคนที่แบบเออใช้งานทุกวันใส่ iPad ไปทำงานหรือว่าถือเป็นแบบลุคชิลๆแบบนี้นะครับ ใครทำงานที่แบบไม่ได้เรียบร้อยมากถึงขั้นว่าเป็นใบ briefcase ที่เราเคยดูกันไปที่ชื่อรุ่นว่า Mayfair นะ อันนี้ Hoxton ก็จุของได้น้อยกว่าหน่อย แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยัง versatile อยู่ แล้วก็ยังดูแบบเรียบร้อยอยู่นะครับ match look กับอันนี้ผม match เป็น navy ทั้งตัวเลยกับรองเท้าผ้าใบสีขาวนะ ผมรู้สึกว่าชิลๆดีนะครับลุคนี้ ซึ่งตัวแจ็คเก็ตเนี่ยก็เป็นตัว Harrington Jacket ตัวใหม่ที่แบบมันมีความผสมผสาน มีความ adapt อยู่นะครับ ปกติ Harrington ก็จะเป็นซิป แต่ว่าอันนี้เป็น Harrington ที่เป็นกระดุมก็ได้ความวินเทจหน่อย แล้วก็มีกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าล้วงแบบนี้ แล้วก็แขนก็จะไม่ได้จ้ำแบบ Harrington ทั่วไปแล้ว ก็จะเป็นแขนแบบแขนปล่อยธรรมดา อันนี้ผมรู้สึกว่าเท่ดีนะครับ แล้วก็เป็น Casual ที่ยังมีความ smart อยู่ เราก็ใส่กับกางเกงที่เป็นกางเกง belt trouser ของเขาเนี่ย ผมรู้สึกว่าลงตัวดีครับ อันนี้เป็นลุคที่ สอง ของเรานะครับในวันนี้ เดี๋ยวไปดูลุคที่ สาม ครับว่าเป็นยังไง อ่ะโอเคครับทุกคน อันนี้เป็นลุคที่ สาม ของเรานะ ผมพยายามจะ matching ให้มันแบบไล่ระดับความ formal ขึ้นไปเรื่อยๆ ลุคนี้เป็นลุค sport jacket นะครับ แล้วเราก็เลือกกระเป๋าที่เป็นรุ่น Mayfair นะ ผมรู้สึกว่าพอมาใช้แล้วชอบมากเลยอ่ะ คือกระเป๋ามันเรียบร้อยแล้วก็จุของได้เยอะ แต่ว่าในความที่เรียบร้อยอ่ะเราก็เลือกสีที่มันไม่ได้เรียบร้อยมากนะ เป็นสีครีมตัดน้ำตาล ซึ่งจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ากระเป๋าอ่ะเราเลือกให้แบบฟังก์ชันเนี่ยมัน match กับการใช้งานการใส่ของของเราให้มันจุได้ตามของที่เราจะใช้ แล้วเราก็มาเลือก match สีให้มันเข้ากับความ formal กับความ casual ของลุคนั้นๆที่เราชอบ อย่างลุคนี้นะครับเราอยากได้แบบ sport jacket ที่แบบสีสันหน่อย แล้วก็แบบไม่ได้เรียบร้อยมาก เราก็เลยเอามาอันนี้มา match นะครับ ผมรู้สึกว่าดีมากเลย มีความเป็นสีสันขึ้นมานะครับทำให้ลุคเนี่ยดูไม่เรียบร้อยจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็คือลุคที่สามของเราครับทุกคน ทุกคนครับลุคสุดท้ายเรียบร้อยที่สุดนะครับในวันนี้ก็คือเราติดสูทมา match ลุคให้ทุกคนดูกันเลยนะ อันนี้เป็นสูทสีน้ำตาลนะรองเท้าดำแล้วก็เนคไทน้ำเงินเสื้อเชิ้ตขาวนะผมก็เลยเลือกเป็น briefcase รุ่น Mayfair นะครับสี navy จริงๆแล้วเท่าที่ผมดูมาวันนี้โมเดลใหม่ผมรู้สึกว่า match ลุคได้หลากหลายจริงๆนะได้ทั้งเรียบร้อยได้ทั้งไม่เรียบร้อยแล้วก็จุของได้เยอะแล้วก็ใส่คอมได้ด้วยก็จริงๆถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหากระเป๋าคุณภาพสักแบรนด์หนึ่งนะที่เป็นแบรนด์ไทยแล้วราคาสมเหตุสมผลนะผมรู้สึกว่า Archive เนี่ยเหมาะมากๆเลยแล้วก็ลุคนี้เนี่ยเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันได้ทั้งเรียบร้อยทำงานหรือว่าเดินทางไปเที่ยวในแบบที่เป็นแบบ business trip อย่างเงี้ยตัวเนี้ย work มากที่แบบว่าเปิดข้างล่างแล้วสอดกระเป๋าแล้วเดินทางอ่ะลากกับกระเป๋าแบบ carry on ขึ้นเครื่องเงี้ยผมรู้สึกว่าเหมาะจริงแล้วก็ที่ใส่ของเขาอ่ะเป็นสองช่องผมรู้สึกว่ามันจุได้เยอะจริงๆนะครับดีมากๆ match ลุคออกมาได้แบบผมรู้สึกว่าเนียนตาคือมันเป็นกระเป๋าไนลอนที่แบบไม่ได้ย้วยใส่ของได้เยอะเป็นทรงอายุการใช้งานก็ใช้ได้นานนะครับลองมาดูครับ Archive นะทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครมานะตอนนี้ที่เมกะบางนาโซนเซ็นทรัลนะครับเดินเข้ามาจากทางเข้าห้างเซ็นทรัลเนี่ยไม่ไกลนะครับเดินตรงเข้ามาเลยก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ของมีให้ลองเยอะแยะมากมายเลยสองชิ้นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าแคปรูปว่ามาจากเพจเราหรือว่าช่องเรานะครับหมวกถ้าเกิดว่าซื้อสินค้าอย่างอื่นหมวกได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครซื้อกระเป๋าก็ได้ Initial Free นะครับก็คือ จะปักชื่อทุกคนลงไปในนี้ได้เลยนะครับ ที เอส Tanin S T N S อย่างเงี้ยได้ หรือว่าใครอยากปักเป็นคำของแต่ละคนนะครับ สามารถทำได้ แล้วก็เพิ่มเติมนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครซื้อของช่วงนี้หรือว่าซื้อของหน้าร้านอยากทำเป็น gifting service ก็คือมีผูกโบแบบเนี้ยทางร้านเขาก็มีบริการเหมือนกัน แล้วก็มีเขียนชื่อให้ที่หน้ากล่อง อันเนี้ยก็คือฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เป็นแบบว่าออนไลน์ service มีมากมาย ถ้าเกิดว่าใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามผ่านทางไลน์ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นช่องทางไว้ให้ทุกคนนะ ทุกคนลองติดต่อผ่านทางร้านดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ไว้ให้ด้วย styling matching ต่างๆนะลองไปดูกันได้ครับทุกคน ลองมาดูกันครับทุกคน ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับตั้งแต่ ยี่สิบสอง ธันวาถึง ยี่สิบสอง มกรานะครับ ลองมาดูกันได้ที่เมกาบางนานะครับทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้สะดวกมาเมกาบางนานะครับ ลองติดต่อเขาไปได้ทาง ไลน์ แอดหรือว่าทางร้านค้าออนไลน์ของเขานะ เดี๋ยวผมขึ้นช่องทางไว้ให้นะทุกคน ก็วันนี้นะครับ พามา Menswear Shopping หลังจากที่ไม่ได้ทำ Menswear Shopping มาสักพักหนึ่งนะ ดีใจเหมือนกันที่ได้พาทุกคนมาช้อปปิ้ง เพราะว่าเอาจริงๆผมรู้ว่าทุกคนนะชอบไปผมมาป้ายยาอะไรดีๆ แบบนี้นะครับ ลองดูกันได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าทุกคนอยากดูรีวิวแบบจัดเต็มของกระเป๋าทุกรุ่นของเขา ผมเคยทำคลิปไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ลองย้อนไปดูกันได้อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้มุมบนนี้นะครับ ลองไปดูกันได้ทุกคน วันนี้มาอัปเดตของใหม่ให้ทุกคนดูจากแบรนด์ Archive นะครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะ ผมรู้สึกว่าเขาก็ออกอะไรหลาย ๆ อย่างมาที่แบบอัปเดตเทรนด์ให้ทุกคนได้แบบอัปเดตกันดี ๆ ทั้งนั้นทุกคนไปตามตามกันได้ครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ